ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ ตรงกับวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คลิปนี้ก็มีแนวทางหุ้นรอบเช้าของอาจารย์สมพงษ์มาฝากนะคะ เริ่มกันที่นิเคอิเช้า วี ไอ พี ค่ะ อาจารย์สมพงษ์ให้วิ่งรูด สอง และ เจ็ด ค่ะ ตัวเจาะดูได้เลยนะคะ ต่อกันด้วยห้างเช้า วี ไอ พี ค่ะ วิ่งรูด ห้า และ ศูนย์ ตัวเจาะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด กันเลขเบิ้ล แล้วก็ลาวทีวีค่ะ วิ่งรูด หก และ สอง ฮานอยสตาร์ค่ะ วิ่งรูด สี่ และ ห้า ตัวเจาะ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก กันเลขเบิ้ล แนวทางรอบเช้าวันนี้นะคะ แล้วก็เลขเด่นรายวันค่ะ เลขตารางวันนี้ สอง ห้า สาม หก เด่นที่สอง รองที่ห้าค่ะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆวันหยุดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ